Hello everyone, welcome to our online class.
Online class.
Let me introduce myself, Teacher Katin,
Teacher พลอยค่ะ
and our student today,
And น้องแตงกวา
น้องแตงกวา Okay, today we are going to learn about
Conversation.
อ่าบทเรียนแรกของ Conversation ของเราเรื่อง
Greeting ค่ะ มันคืออะไรเอ่ย
อ๋อ มันก็คือการพูดทักทายค่ะพี่พ่ลอย
ใช อืมโอเค ก่อนที่เราจะ <laughs> โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกัน เรามา warm up ด้วยการร้องเพลงกันก่อนดีกว่าค่ะ
อ่า
ไป
เริ่มต้นด้วยเพลง Hello Song three two one
อ่ะ dance dance dance
Hello Hello how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. อ่าร่วมร้องกันไปพร้อมกันนะคะ
อืมโอเค อ่ะ
Hello Hello how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
เย
โอเค
้
โอเค อย่าลืมว่าไปหัดร้องกันนะคะสำหรับเพลง Hello
ใช่แล้ว
ก็เป็นเพลงที่จะทำให้เราเรียนรู้กับการทักทายใช่ไหมคะพี่พลอย
ใช่ไปด้วยใช่
ตอบอ่ะ พี่พลอยคะ ถ้ากฐินจะถามพี่พลอยว่าถ้าเราเจอกันเนี่ยในภาษาอังกฤษเนาะเราจะทักทายกันว่าอะไรได้บ้าง น้องทีมน้องแตงกวาเราจะทักทายกันว่าเออทักทายกันว่ายังไงได้บ้าง
ว่าอะไรบ้างอ่า Good morning.
Good morning อ่าน้องแตงกวาล่ะคะ
Good morning. Good afternoon ไหม Good afternoon ไหมคะ
อ่า Good afternoon
อ่า Good afternoon มีอะไรอีกไหมเอ่ย Good
โอ้ Good night ได้ไหมได้ไหม
Good night เออ Good อะไรอีกนะ Good evening ได้ไหมเอ่ย
ได้
ได้
ฮะ Hi ได
เออ Hello
้
ได้เหมือนกัน
อ่าแบบนี้
เราลองมาดูซิ
แล้วมีใครคิดว่าอ่าเราสามารถใช้อะไรได้อีกบ้างคะอ่าลองลองพิมพ์พิมพ์ส่งกันมานะคะ อ่าเรามาดูกันดีกว่าว่าการ greeting เนี่ยใช้อะไรได้บ้าง
อ่า
อันนี้เป็นอันที่
ใช่ เหมือนที่เราตอบไปแล้วไหมเออเหมือนที่เราตอบไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่เหมือนเหมือนกันกับที่เรา ใช่ค่ะ
ใช่
อ่าก็จะมี
Hello หรือว่า Hi ใช้ในใช้ในกรณีไหนคะ teacher กฐิน
อ่าอันนี้จะใช้ในกรณีที่เรารู้จักกัน อย่างเช่น teacher เจอกัน Hello teacher พลอย
อ่า Hello teacher กฐินอย่างนี้ก็ได
อ่า Hello น้องพิมพ์อ่า
้ อ่า Hi แตงกวา
อ่าเราก็จะใช้ในการรู้จักกัน
เอ อ
อันนี้เราสามารถจะ Hello hi อย่างนี้ได้ แล้วถ้าเราจะใช้ Good morning ล่ะคะพี่พลอย
Good morning ก็ทักทายได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราใช้ในตอนไหนตอนเช้า ใช่เราทักทายกันตอนเช้า
อ่า แล้ว Good afternoon ล่ะคะ
Good afternoon แล้วก็ทักทายกันในตอนบ่ายใช่ไหม
อ๋อ ใช้ในตอนบ่าย
ใช่
แล้ว Good evening
Good evening ล่ะคะเด็กๆ เด็กๆคะ
เด็กๆ คะ Good evening ใช้ตอนไหนคะ
ใช้ตอนไหนตอนเย็น ตอนเย็น
อ๋อ ตอนเย็น
ใช่
อ่า ต่อไป เป็นการทักทายแล้ว อันนี้ก็จะเป็น
ใช่ที่เราตอบกันไปเมื่อสักครู่
ใช่ตอบกันไปเมื่อสักครู่มีอะไรบ้าง ต่อไป อ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยมีการทักทายกันละ ทีเนี้ยเราอยากจะถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบอะพี่พลอยแบบเราจะถามอะไรต่อดีนอกจาก good morning แล้วเราจะต่อกันว่าอะไรดี
อ๋อตอบกันมาก็อาจจะเป็น How are you?
How are you อ่านอกจาก
Yes.
how are you เพื่อนๆ น้องๆ น้องพิมพ์ น้องแตงกวาตอบกันได้ว่าอะไรบ้างคะ ลองบอก teacher นิดนึง
เออมีอะไรบ้างนะนอกจาก How are you มีอะไรอีก
มีอะไร บ้างที่นอกจาก how are you นอกเอ่อเป็นการตอบแบบเออถามว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเมื่อกี้เราทักทายกันไปแล้ว
อ่านอกจาก how are you เราสามารถตอบกันว่ายังไงบ้างคะ นอกจากนี้ฮะ
Are you good?
Are you good อ่า
Are you good? อืม
อะไรได้อีกคะ
Are you happy?
Are you happy อ่าน้องแตงกวาได้ไหมคะมีอะไรอีก
เออ มีอะไรไหมคะ
Alright ได้ไหม I'm alright อ่ะ are are you okay
Are you okay? อ่า
เออ
หรือว่าถ้าอย่างนี้ได้ไหมคะ teacher กฐิน How are you doing?
อ๋อ
ได้ไหมเอ่ย
อันนี้ได้เลยค่ะ Teacher พลอย อันนี้แบบ advance มากต่อไป
อ่า
นี่จะเป็นการตอบของเรานะคะ Teacher พลอยมีอะไรบ้าง
ที่เราตอบกันไปแล้วเมื่อกี้ How are you ใช่ไหม
ใช่ How are you อ่าอันนี้จะถามเกี่ยวกับอะไรคะ ในกรณีไหน
เออเป็นยังไงบ้างถามเอ่อความสบายดีไหมอย่างเงี้ยค่ะใช
อ่าสบายดี่ไหม แล้วก็ How are you going?
เออ how อ๋อ teacher กฐินคะ How are you going กับ How are you doing นี่มันใกล้เคียงหรือแตกต่างกันยังไงไหมคะ
อ๋อ ถ้าถามก็เป็นการถามว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนกันแต่ว่าจะตามหลักเนี่ย
เหมือนกัน
how are you going เนี่ยจะใช้กับพวกอังกฤษจะใช้ส่วน how are you doing เนี่ยจะเป็นกับอเมริกาจะใช้
อ๋อ อย่าง นี้นี่เอง
อาจจะถามว่าสบายดีไหม
อ
จะใช้ในรูปประโยคแบืบนี้เหมือนกัน
ม
แล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะ
อ่ะมีอะไรอีกไหม อ่า How have you been
Oh how have you been อันนี้จะใช้เมื่อ
อ๋อ ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนานๆทีมาเจอกันใช่
ใช่ ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว
เราจะถามเขาว่าพี่กระถิน how have you been
I have been good
โอเค
อ่า
อืม
แล้วก็ How is your life?
อ๋อ ก็
How is your life?
ชีวิตเป็นไงบ้างใช่ชีวิตเป็นไงบ้างช่วงนี้
ใช่ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้
How is everything?
อ๋อ how is how is everything ก็ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าอืมอะไรนู่นนี่นั่นถามเป็นยังไงบ้างเหมือนกัน
อืมการงานหน้าที่อะไรเป็นยังไงบ้างอืม
ใช่
How are things?
เหมือนกันค่ะ
อ๋อถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ใกล้เคียงกันเป็นไงบ้างเช่นกัน
อ่าวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอ่าการทักทายกันแล้ว แล้วก็ Hi, good morning แล้วก็มีการตอบใช่ไหมคะถาม่ว่าอุ้ยเป็นยังไงบ้าง
ถามใช
สบายดีไหมอ่าต่อไปเราจะเป็น
ก็ต้องตอบไหมอ่ะถาม
ใช
มีค่นถามก็ต้องมีคนตอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Teacher พลอยต่อไปเราจะเป็นการตอบอ่าถ้าเราถ้ากฐินถามว่า
เออ
ถ้า Teacher กฐินจะถามว่า how are you? น้องพิมพ์กับน้องแตงกวาสามารถตอบอะไรได้บ้างคะ
I'm good.
I'm good.
อ่ะน้องทำไมดีคะน้องแตงกวา เป็นไงบ้าง How are you? I'm อะไรเอ่ย I'm happy.
Oh, I'm happy.
Wow, you happy.
พี่พลอย
เออ
ถ้าพี่พลอยไม่สบายล่ะคะ พี่พลอยจะตอบว่าไงดี
ถ้าถ้า teacher พลอยไม่สบายก็คงจะบอกว่า I'm happy I'm fine ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ
ใช
ก็ต้อง
่
I'm sick ฉันป่วย
โอ้ I'm sick.
ใช่
อ่าถ้า teacher กฐินปวดท้อง
แล้วจะ teacher ถึงจะตอบว่าอะไรคะ
I have yeah I have got stomach ache ใช่ไหม
Yes เออถ้าปวดหัวล่ะคะทำยังไงดี
เออ
ต้อง ตอบว่าไงดี
I have got headache
เจ็บคอล่ะ
เออ
teacher กฐิน
อ่า the toes ใช่ไหม้คะ
โอ ใช่
เออ
ถูกต้อง
เราต้อง acting กันนิดนึงอ่าอันนี้เราก็ได้เรียนรู้กับวิธีการตอบไป เรามาดูว่า
ที่เราตอบไปมีอยู่ในนี้ไหมเอ่ย
จะ อ่ามีอยู่ไหมเอ่ย อ่า I'm fine ขึ้นอันแรกเลย
ใช่ เป็นไง คุณ
I'm so so
I'm so so
เออเมื่อกี้ยังไม่ได้ยินเลยเนาะ
I'm โอ้ I'm so so คืออะไรคะน้องพิมพ์ประมาณว่าแบบไหน
แบบ
สบายดีเฉยๆไหม
แบบ เฉยๆ
ธรรมดาธรรมดา ปกติ
ปกติก็ so so อ่ะ I'm so so
อ่ะ
อ่ะ I'm ถ้า I'm good เหรอคะ
I'm good ก็ดีก็ดี
ก็ดี I'm อืม
ก็ดีดีเลยแหละ ดี แต่ถ้า very well ล่ะพี่ชื่อกฐิน
โอ้ ดีมาก
ดีมากดีมากเลย
ดีแบบ เวอร์เวอร์อ่ะ I'm great.
I'm great ได้ไหมคะ โอ้โห
เอ้ย
ดีเลิศประเสริฐไปเลยถูกไหม
เออดีแบบดีมาก feel good นี่ อันนี้นะคะก็เราจะสามารถเขาเรียกว่าเราไม่ได้ใช้pattern เดิมๆแบบที่เราเรียนมาถ้าอย่างที่เราเรียนมาเป็นอะไรคะพี่พลอย
ใช่ นำไปใช้ได้ I'm fine, thank you, and you?
อ่าเป็นแบบนี้ ทีนี้เราได้เรียนรู้แล้ว
<laughs>
เรารู้ว่าวิธีการตอบเนี่ยมันสามารถตอบได้หลายอย่าง
ใช
ทีนี้เราสามารถเอาไปเลือกใช้ได้แล้วใช่ไหมคะอ่า
่
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า teacher กระถินจะถามว่า how are you เราสามารถจะตอบว่าอะไรได้อีกบ้าง นอกจากนอกจาก I'm fine
มีอะไรอีกไหม
อ่าตอนนี้
I'm super. I'm super.
I'm super อ่าอะไรน้องแตงกวาคะอะไรได้อีกคะ
I'm
Oh, I'm sleepy.
Yes.
โอ้
I think so.
ใช่ใช่ I'm sleepy
อ่า
อ่า
อะไรนะที่กระถิน
อ่าอะไรอีกตอนนี้ เอาแบบนี้ถ้าใครมีอ่า
คำถาม
คำถามหรือว่ามีคำที่ตอบมากกว่านี้จากที่เราได้สอนไปกันไปในวันนี้เนาะ
ตอบเข้ามาได้เลย
ตอบเข้ามาได้เลยภายใน inbox หรือว่าในเพจของโรงเรียน
ปักธงชัยชุนวัน
อ่าปักธงชัยชุณหะวัณ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่าจะมี teacher ไปตอบให้ เราจะได้เอ่อหรือว่าเราจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยมันมีมากกว่านี้นะมันไม่ได้มีเท่าที่คุณครูสอนไปอ่าก่อนจะจากกัน
เรามีอะไรคะ
เรามีเพลง
ใช่ให้ทุกคนร่วม
ร้อง
ด้วยกัน
ใช่อ่ะ three two one อ่ะ little finger
One little
finger one little finger one little finger tap tap tap
Point your finger up, point your finger down, put it on your head.
Head. You say head.
Hey.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your nose.
Nose. อ่าโยกโยก
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your chin.
Chin.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your arm.
Arm. Arm.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your leg.
Leg.
Leg, where's your leg?
Leg.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap.
Point your finger up, point your finger down. Put it on your foot.
Foot.
Put it on your leg.
Leg.
Put it on your arm.
Arm.
Put it on your chin.
Chin.
Put it on your nose.
Nose.
Put it on your head.
Head.
Now let's wave goodbye. Goodbye.